ครับกราบสวัสดีครับพี่พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับพี่ ครับพี่ชอบองค์ไหนพี่ทักมานะครับพี่ เป็น EP แรกนะครับของผมนะครับพี่นะครับผมต้นนะครับพี่ผมต้นลาม่านะครับพี่นะครับเป็น EP แรกนะครับพี่ของ YouTube นี้นะเป็น YouTube ที่2ของผมนะครับซึ่งเอาไว้นะครับเพื่อสำรองนะพี่ชอบไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนนะ YouTube ไหนพี่ทักได้พี่โทรได้ตลอดเลยครับ นะครับแอดไลน์เบอร์นี้มาก็ได้ครับโทรมาก็ได้ครับพี่ 094-619-8219 ครับหรืออีกเบอร์หนึ่งครับ 094-757-0556 นะครับพี่ชอบองค์ไหนครับพี่ทักมาเลยครับพี่ส่งจริงเหมือนเดิมครับขายจริงเหมือนเดิมครับตรงปกเหมือนเดิมครับพี่นะครับ มาครับพี่เดี๋ยวมาดูกันองค์แรกก่อนเลยนะพี่เนาะนะครับพี่ นี่ครับ ผมมีครับพี่พระงานประกวดนะครับพี่ อันนี้ครับเป็นพี่ เขี้ยวเสือนะครับเขาเรียกว่าเสือโห่พี่ดูจาน นี่ครับพี่จานเห็นไหมนี่ครับ เนื้อฉ่ำพี่เนื้อฉ่ำเป็นเทียนไขเลยพี่นี่ครับเขี้ยวเสือครับพี่นี่ครับแก่ลักษณะนี้หลวงพ่อเขาบอกว่าต้องเรียกชื่อว่าเขี้ยวเสือโห่ นี่ครับพี่ติดงานประกวดที่กำแพงเพชรนะครับพี่ติดรางวัลที่2นะครับโต๊ะ18รายการที่1803นี่ครับ คือรายการที่03รายการที่3มาพี่นี่ครับ นี่ครับพี่ นี่ครับ นี่ครับอันนี้พร้อมใบประกาศนียบัตรเลยนะครับพี่นี่ครับขึ้นคอได้เลยนะพี่นะเดี๋ยวมาดูองค์จริงนะพี่เนาะองค์นี้ขึ้นคอได้เลยจ้ะพี่นี่ครับ ขึ้นคอได้เลยนะพี่นะพี่ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะครับพี่ฝาก YouTube ต้นอีกหนึ่ง YouTube นะครับพี่นี่ครับ เดี๋ยวขยายให้ดูครับพี่นี่ครับ เดี๋ยวตีกล้องให้ดูด้วยครับพี่สวยฉ่ำมากเลยครับพี่องค์นี้ขายพร้อมใบประกาศเลยจ้ะพี่นี่ครับผมเอาแค่ 2,000 บาท นี่ครับ 2,000 บาทนี่ครับพี่ สวยมาก นี่ครับตาเป็นลูกเต๋านี่ครับพี่ นี่ครับ นี่ จานกอหญ้า นี่เห็นไหม นี่ครับจานกอหญ้ามีครบสูตรครับพี่ นี่ครับ นี่ครับพี่ นี่ครับเอา 2,000 บาทนะครับพี่พร้อมใบประกาศเลยจ้ะพี่จ๋าพร้อมใบประกาศเลยจ้ะพี่ 2,000 บาทจ้ะพี่สา นี่ครับ 2,000 บาทครับพี่ ของขึ้นคอไม่อายใครพี่สุดยอดน่ารักน่ารักเลยพี่ตัวก็ไม่ใหญ่มากครับพี่นี่ครับเดี๋ยวมาดูครับพี่ นี่ครับนะครับแบ่งปันนะพี่นะอันนี้เป็นแพะนะพี่นะนี่ครับแพะเก่าๆอันนี้เป็นแพะของหลวงพ่อกลวยครับพี่ นี่ครับตัวเล็กนี่นะแพะหลวงพ่อกลวยครับหลวงพ่อชุดตินทโลครับพี่นี่ครับเก่าๆแบบนี้เลยพี่นี่ครับ แพะหลวงพ่อกลวยครับพี่นี่ครับเดี๋ยวเอา900 บาทพี่ นี่ครับพี่ นี่ครับแพะหลวงพ่อกลวยอันนี้เป็นเขี้ยวเสือแกะนะ นี่ครับ เขี้ยวเสือแกะครับแพะหลวงพ่อกลวยครับวัดโคสิตารามครับพี่องค์นี้ผมเอา900 บาทจ้ะพี่เก่าๆช้ำๆแบบนี้เลยครับพี่ผมเอา900 บาทนะครับเดี๋ยวเช็ดกล้องสักทีนะ ครับพี่ โทรมานะครับพี่นะ 094-619-8219 นะพี่แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะนี่ครับพี่เดี๋ยวไลน์ก็จะขึ้นหน้าผมหล่อๆเลยพี่ต้นลาม่า นี่ครับ นี่พี่เห็นไหม นี่ครับ อันนี้งาแกะนี่ครับสิงห์นะครับสามขวัญหลวงพ่อเดิมครับพี่เอา900 บาทจ้ะพี่จ๋าหลวงพ่อเดิมจ้ะอันนี้ตัวที่หนึ่งนะนี่ครับ นี่ครับช้ำๆจานครบนี่ครับ นี่ครับ เอา900 บาทนะพี่นะ นี่ครับ ช้ำๆนะครับ900 บาทจ้ะพี่จ๋า นี่คชสิงห์นี่ครับพี่ตัวที่หนึ่ง นี่ครับพี่นี่ช้ำๆอย่างนี้เลยพี่ พี่ดูนี่ครับ คชสิงห์สองขวัญตัวที่หนึ่งนี่ครับพี่ นี่ครับ งาแกะนะพี่นะ900 บาทจ้ะ นี่ครับ เหลืองๆช้ำๆแบบนี้900 บาทจ้ะพี่นี่ตัวที่สอง นี่ครับเอ้ย นี่ครับคชสิงห์สองขวัญตัวที่หนึ่งนี่ครับพี่อ่ะ นี่ครับพี่ชอบองไหนพี่บอกเลยตัวที่หนึ่งตัวที่สองนี่ครับคชสิงห์ตัวที่หนึ่งตัวที่สองนี่ครับพี่900 บาท นะส่วนนี้คชสิงห์ตัวที่สอง นี่ครับพี่ นี่ช้ำๆนี่ครับพี่ นี่ครับคชสิงห์ตัวที่สอง นี่ครับ เอา900 บาทพี่ถ้าชอบหลายตัวลดได้นะโทรมา แค่งานก็คุ้มเลยพี่งานเก่าๆอย่างเงี้ย เขาขายกันไม่รู้กี่พันแล้วพี่กี่หมื่นก็ไม่รู้บะเฝออยู่ที่มือเซียนใหญ่ขายเป็นแสนนี่ครับ นี่ครับพี่ เอา900 บาทครับพี่ตัวที่สองคชสิงห์คชสิงห์ตัวที่สาม มานี่ครับ นี่ครับ สวยมากคชสิงห์ นี่ครับ นี่ตัวที่สามจ้ะ นี่ครับ นี่ครับพี่ มาครับพี่มาครับนี่ครับ900 บาทจ้ะพี่ พอเดิมนะครับอันนี้เสือยืนอันนี้เป็นงาแก่วิเสือยืนเสือมีขน หลวงพ่อเดิมครับ นี่ครับพี่ นี่ครับพี่เอา900 บาทจ้ะพี่งาแกะนะงาแกะนะพี่นะงาแกะนะ นี่ครับ900 บาทนะครับพี่ นี่ครับพี่อย่าลืมโทรมานะครับพี่ 094-619-8219 ครับพี่นะครับหรืออีกเบอร์ก็ได้ครับพี่ 0947570556 นะครับพี่นะครับคนคนเดียวกันนะส่งจริงทุกรายการนะจ๊ะ โอ้โหนี่ครับพี่ อันนี้พระพุทธชินราชหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว นี่สวยพี่พิมพ์นิยมนะนี่ครับ หลักการเล่นหากันหลายพันหลายหมื่นเลยนี่ครับแต่ผมไม่ใช่เซียนใหญ่ครับผมเป็นเซียนขายอย่างเขาไม่ได้ครับไม่มีลูกค้า นี่ครับ ผมขาย600พอ นี่พี่กาแทงกับใบตูดเห็นไหม600พอจ้ะ600จ้ะพี่ ปลายทางก็บอก50 บาทนะ600นะจ๊ะพี่จ๋า พระปิดตาหลวงปู่ยิ้มนี่ครับพี่ นี่ครับ อยากจะพิมพ์ชะลูดนี่ครับพี่ ตรงรักดำๆ600 บาทนะพี่600 600นะจ๊ะพี่จ๋าเลี่ยมขึ้นคอได้เลยเนี่ยครับ นี่ครับพระปิดตาหลวงปู่ศรีวัดอ่างศิลานี่ครับ600 บาท นี่ครับพี่600 บาทในหลังกระบองไขว้เห็นไหม600 บาทจ้ะพี่600 บาทนะจ๊ะคุณพี่จ๋า นะครับอย่าลืมนะครับพี่ชอบโทรมาเลยครับโอ้โหนี่พี่พระสังกัจจายหลวงพ่อดิษสุราษฎร์ธานีนี่ครับ เอากลับแบบนี้เลยจ้ะนี่ครับ พระสังกัจจายหลวงพ่อดิษเขาเอา600 บาทนะจ๊ะ600 บาท600 บาทจ้ะพี่600 600จ้ะ600 บาทนะจ๊ะ อันนี้ครับนี่หลวงพ่อปานขี่ปลากัด นี่ครับสวยๆแบบนี้เลยพี่นี่ หลวงพ่อปานขี่ปลากัด นี่ครับ เอา600 บาทนะพี่นะ600 บาท600 บาทนะจ๊ะพี่จ๋าพ่อปานจ้า นี่ครับชอบพี่โทรมานะพี่ครับอย่าลืมนะครับพี่ฝากกดกระดิ่งหน่อยนะครับกด subscribe นะครับกดติดตามกดเป็นเพื่อนนะครับพี่ทาง YouTube นะครับทาง YouTube ช่องนี้เลยพี่ต้นลาม่า พิษณุโลกครับต้นลาม่าพิษณุโลกรวมพระเครื่อง นี่ครับพี่นี่ครับอันนี้เก่าๆเลยนะพี่นะนี่ครับ ตลับสีผึ้งนะพี่หรือเขาเรียกว่าตลับคันช่องเป็นของหลวงพ่อทาบนะพี่นี่ครับสีผึ้ง นี่หลวงพ่อทาบ สีผึ้งหลวงพ่อทาบครับพี่นี่ครับ นี่ครับพี่ผมเอา600 บาทพี่600 600จ้ะพี่600 บาทครับพี่600หลวงพ่อทาบนะครับพี่ EP นี้ผมต้องกราบสวัสดีนะครับพี่อย่าลืมนะครับพี่ช่วยกดแชร์ให้ด้วยนะครับกด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับผมกราบขอบพระคุณพี่ๆเป็นอย่างยิ่งเลยครับสวัสดีครับพี่